สำนักงานเกษตรอำเภอด่านมะขามเตี้ย ขอนำเสนอผลการดำเนินงานและความก้าวหน้าโครงการ การพัฒนารูปแบบบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายเชิงพื้นที่ เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมเกษตร ด้าน บี ซี จี สู่ชุมชน โดยมีเกษตรกรเป้าหมายจำนวน ยี่สิบห้า ราย ในพื้นที่ตำบลกลอนโด อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรีสำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอด่านมะขามเตี้ย ดำเนินการจัดเวทีชุมชนครั้งที่หนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีการชี้แจงวัตถุประสงค์โครงการ เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกัน มีการจัดกิจกรรมเพื่อกระตุ้นการมีส่วนร่วม และวัดความรู้พื้นฐานของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว มีการจัดทำปฏิทินการเพาะปลูกข้าว และเกษตรกรได้ร่วมกันคัดเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสมนำมาใช้ในพื้นที่ ซึ่งเทคโนโลยีที่เกษตรกรให้ความสนใจมากที่สุดได้แก่ การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และได้ดำเนินการคัดเลือกเกษตรกรอาสา เพื่อจัดทำแปลงเรียนรู้จำนวน ห้า ราย และมีการถ่ายทอดความรู้ โดยวิทยากรจากสถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรี ในเรื่องประโยชน์และวิธีการเก็บตัวอย่างดินการจัดเวทีชุมชนครั้งที่สอง ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการถ่ายทอดความรู้โดยวิทยากรจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสุพรรณบุรี ในเรื่องสรีรวิทยาของข้าว การคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าว และการทดสอบความงอกของเมล็ดพันธุ์ ได้มีการวางแผนการผลิตข้าวในรอบข้าวนาปี โดยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอด่านมะขามเตี้ย การจัดเวทีชุมชนครั้งที่สาม ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการถ่ายทอดความรู้โดยวิทยากรจากสถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวแห่งชาติ ในเรื่องโรคและแมลงศัตรูพืชที่สำคัญในข้าว และการจัดการแมลงศัตรูพืชในนาข้าว การจัดเวทีชุมชนครั้งที่สี่ ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการถ่ายทอดความรู้โดยวิทยากรจากสถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวแห่งชาติ ในเรื่องการจัดการธาตุอาหารที่เหมาะสมกับช่วงการเจริญเติบโตของข้าวและการผลิตขยายชีวพันธุ์ ได้แก่ การผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มา และเชื้อราบิวเวอเรีย โดยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอด่านมะขามเตี้ย การจัดเวทีชุมชนครั้งที่ห้า ในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการถ่ายทอดความรู้โดยวิทยากรจากสถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวแห่งชาติ ในเรื่องการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินให้เหมาะสมกับระยะการเจริญเติบโตและการใช้ปุ๋ยชีวภาพ พี จี พี อาร์ ในนาข้าว และได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านดอนสว่าง ในการตรวจคัดกรองความเสี่ยงจากการสัมผัสสารเคมีกำจัดศัตรูพืช สรุปผลการตรวจพบว่าเกษตรกรจำนวน ยี่สิบสี่ ราย พบว่ามีผลเสี่ยงจำนวน เจ็ด ราย ผลปลอดภัยจำนวน เก้า ราย และมีผลปกติจำนวน แปด ราย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชที่ถูกต้อง การปฏิบัติขณะใช้สารเคมี เพื่อลดความเสี่ยงและสามารถทำงานได้อย่างปลอดภัย โครงการการพัฒนารูปแบบบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายเชิงพื้นที่ เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมเกษตร ด้าน บี ซี จี สู่ชุมชน อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับเกษตรกรในการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตและสร้างรายได้ที่สูงขึ้น โดยเน้นการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง เพื่อให้เกษตรกรสามารถปรับปรุงกระบวนการผลิตตั้งแต่การเลือกพันธุ์ข้าว การจัดการดินและน้ำ การใช้ปุ๋ยและสารเคมีอย่างเหมาะสม ไปจนถึงการเก็บเกี่ยวและจัดการหลังการเก็บเกี่ยวให้มีประสิทธิภาพต่อไป
คุณคนึงไม่ได้มีแปลงเดียวนะทำนาไร่แปลง แต่ว่า ก็เรียนจากแปลงนี้แหละไปไปใช้แปลงข้างๆ คือใช้อีกแปลงสองแปลงทำคนเดียวนะมีสี่แปลง ก็เอาตัวเอา วิชาความรู้ที่ได้ตรงเนี้ย ไปใช้กับแปลงข้างๆ ซึ่งเป็นแปลงของเราเอง การ เมื่อก่อนนี้มัน ลด ใช้ทุนเยอะ แต่ตอนนี้มันไม่มีทุนจะใช้แล้วก็ต้อง ได้เรียนรู้ตรงนี้ที่มันจะลดได้ลดต้นทุนได้